สวัสดีครับ ผมซันในช่องวันผีคืนขนลุกนะครับ ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องในวันนี้ ผมขออนุญาตเจ้าของสถานที่ รวมถึงดวงวิญญาณ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านที่อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ขอผมได้เล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์และแบ่งปันประสบการณ์ โดยไม่มีเจตนาลบหลู่ใดๆทั้งสิ้นครับ ถ้าผมพูดสิ่งใดผิดพลาดหรือล่วงเกินไป ผมขอกราบขอขมาไว้ณที่นี้ด้วยครับ เมื่อ 40 ปีก่อน ณ วัดแห่งหนึ่ง เด็กวัดนามว่าน้องโต้ง มีหน้าที่พิเศษคือการนำเสื้อผ้าจากศพที่เพิ่งเผาเสร็จกลับบ้านให้แม่เก่ง บางครั้งก็ต้องซื้อหามา แต่บางครั้งเจ้าภาพก็ให้ฟรีๆ ด้วยความที่น้องโต้งเป็นคนจิตใจดี เขาเชื่อว่าเมื่อได้ของใครมาก็ควรจะทำบุญให้เจ้าของเดิมเสมอ ความคิดนี้ฝังแน่นในใจเขามาตลอด วันหนึ่งในช่วงบ่ายสามหลังเลิกเรียน แม่เก่งก็ใช้น้องโต้งไปวัดตามปกติโต้งเดินไปที่วัดเจอหลวงพ่อ ท่านก็แซวว่าแหมมาซื้อเสื้อผ้าคนตายอีกแล้ว เดี๋ยวเขาก็ตามไปเอาเสื้อผ้าหรอก น้องโต้งตอบติดตลกว่าผีเผลอที่ไหนหลวงพ่อ ผมไม่กลัวหรอก ไม่เคยเจอสักที่ เดี๋ยวก็จะให้เจ้าอาวาสท่านบังสกุลให้ก่อนกลับบ้านครับ คำพูดเล่นๆนี้เองที่ทำให้ โลกวิญญาณไม่เล่นด้วย น้องโต้งเตรียมตัวเก็บผ้าที่กุฏิหลวงพ่อ แต่ขณะที่เก็บขนทั่วตัวเขากลับลุกชัน เหมือนมีวิญญาณมายืนอยู่ข้างๆ ความตกใจและความกลัวเข้าเกาะกลุ่ม น้องโต้งรีบเก็บผ้าทั้งหมดแล้วเดินไปหาหลวงพ่อ เมื่อวางผ้าลง หลวงพ่อก็เรียกให้เข้ามาในกุฏิพร้อมกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า โต้งเอ้ย ลูก เอาผ้ามาบังสกุลอีกแล้วหรอหนู รอบนี้หนูเห็นอะไร ทำอะไร อย่าทำโดยไม่มีสตินะลูก ทำอะไรอย่างมีสตินะลูก เมื่อได้ยินดังนั้น น้องโต้งก้มลงกราบหลวงพ่อ พอเงยหน้าขึ้นมา ก็เห็นพระองค์หนึ่ง พร้อมสร้อยพระวางอยู่ หลวงพ่อบอกว่า เอาพระองค์นี้ไปคล้องคอซะ ไม่ต้องถอดนะลูก หลวงพ่อคือพ่อแท้ๆของน้องโต้ง และยังเป็นเจ้าอาวาสวัดนี้อีกด้วย พ่อคอยดูแลน้องโต้งมาตลอด น้องโต้งใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในวัด โรงเรียน และบ้าน ซึ่งอยู่ใกล้กันมาก บ้านน้องโต้งตั้งอยู่ข้างวัด เวลาพระอยากได้น้ำ โค้ก ขนม หรืออะไร น้องโต้งจะเป็นเด็กขยันวิ่งไปซื้อให้พระเสมอ แต่วันนี้ไม่เหมือนเดิม น้องโต้งรีบถือของกลับบ้านตามที่พ่อแม่สั่งไว้ว่าวันนี้จะพาไปกินข้าวนอกบ้าน ด้วยความดีใจน้องโต้งรีบกลับบ้านทันที แต่เขาไม่รู้เลยว่าของที่ถือมาวันนี้จะทำให้เขาได้พบเจอกับอะไร เมื่อกลับถึงบ้านน้องโต้งเตรียมตัวอาบน้ำแต่งตัวเพื่อออกไปข้างนอกกับแม่ แต่กลับไม่มีแท็กซี่คันไหนรับ แม่รู้สึกแปลกใจ จึงตัดสินใจไม่ไปแล้ว แท็กซี่แต่ละคันที่ขับผ่านมา เห็นคนยืนอยู่ตรงหน้าน้องโต้งกว่า 20 คน พวกเขาจึงไม่กล้ารับ เพราะคิดว่าคนเยอะเกินไป ไม่สามารถรับไปได้หมด ด้วยความที่ยืนโบกแท็กซี่มานาน แม่จึงพาน้องโต้งเดินกลับเข้าบ้าน น้องโต้งหันมาถามว่า แม่ไม่ไปแล้วหรอ แม่ตอบเพียงว่าแม่ไม่อยากไปแล้ว อารมณ์ไม่ดีเข้าบ้านดีกว่า น้องโต้งเห็นถุงเสื้อผ้าที่นำมาจากวัด วางอยู่ใต้ถุนบ้านด้วยความหวังดีโดยที่แม่ไม่รู้ น้องโต้งจึงนำเสื้อผ้าเหล่านั้นขึ้นไปเก็บไว้ชั้นบนบ้าน เขาเดินเข้าไปในห้องแม่แล้วล้มตัวลงนอน ทุกอย่างดูเหมือนจะปกติ จนกระทั่งเวลา 2:00 อากาศเย็นยะเยือก น้องโต้งสะดุ้งตื่นด้วยความปวดปัสสาวะ แม่ยังคงหลับอยู่ น้องโต้งค่อยๆเปิดประตู และสิ่งที่เขาเห็นคือร่างดำทะมึน ดวงตาสีแดงก่ำจ้องมองที่เขา ใบหน้านั้นน่ากลัวเหลือเกิน วิญญาณนั้นกล่าวด้วยเสียงเย็นเยือกว่า มึงเอาของกูมา กูไม่อนุญาต กูจะฆ่ามึง แม่ที่นอนอยู่หน้าประตู ก็ตื่นขึ้นมา เห็นน้องโต้งยืนแข็งทื่ออยู่หน้าประตู เธอค่อยๆลุกจากที่นอนแล้วเดินออกมา ก็เห็นภาพเดียวกับน้องโต้ง ร่างดำทะมึนอยู่ตรงหน้า และวิญญาณนั้นก็พูดกับแม่ไปด้วยว่า มึงเอาเสื้อผ้ากูมา กูจะเอาชีวิตมึงไป แม่ยืนอ้าปากค้างทำอะไรไม่ถูก วิญญาณนั้นค่อยๆเข้ามาใกล้ร่างน้องโต้งทันใดนั้นเอง แสงสีทองก็เปล่งประกายออกมาจากสร้อยพระที่คล้องคออยู่ทำให้วิญญาณนั้นหายไป น้องโต้งเก็บความสงสัยและความคิด ที่อัดอั้นอยู่ในใจว่าสิ่งที่เขาพบเจอตรงหน้ามันคืออะไรกันแน่ เขาไม่เคยเห็นผีมาก่อน ไม่เคยกลัวเรื่องผี แต่เขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เจอคืออะไรกันแน่ มันคือวิญญาณ มันคือคน หรือมันคืออะไร มันยังคงฝังอยู่ในหัวน้องโต้ง วันหนึ่ง น้องโต้งรู้สึกปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว ต้องสวดส่งวิญญาณ หรือหาวิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณนี้ไป เขาเริ่มปรึกษาพระและคนอื่นๆ ว่าจะปลดปล่อยดวงวิญญาณนี้อย่างไร และก็ได้คำแนะนำมา เขาทำตามอย่างเต็มใจ และรวบรวมวิญญาณทั้ง4ดวงนั้นค่อยๆถ่วงน้ำ พร้อมกับกล่าวกับวิญญาณเหล่านั้นว่า ถ้าวันใดสำนึกผิดได้ พร้อมรับบุญกุศล พวกท่านก็จะได้ไปเกิด ขอย้อนกลับไปว่าน้องโต้งเป็นเด็กที่อยากมีพลังปกติ ไม่ได้อยากมีพลังที่เปลี่ยนโลก หรือทำอะไรกับใครก็ได้ และเขาก็ไม่ได้เห็นทุกอย่างในมุมมองของตัวเอง แต่เขามองโลกกว้างกว่าคนอื่น และเห็น ในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น เสื้อผ้าชุดดำนั้นทำให้เขาได้เรียนรู้ถึงสิ่งแปลกๆ ในคืนถัดมาวิญญาณยังคงตามหลอกหลอนน้องโต้ง น้องโต้งรู้สึกไม่สบายใจ เก็บความรู้สึกที่อัดอั้นนี้ว่าสิ่งที่เขาต้องพบเจอคืออะไรกันแน่ แม่ก็ยังคงใช้เขาไปซื้อเสื้อผ้าเก่าเหมือนเดิม แต่เสื้อผ้ามือสองชุดนั้น ก็ยังคงอยู่ที่เดิมจนมาถึงทุกวันนี้ ไม่มีใครกล้าใส่ ไม่มีใครกล้าทำอะไร วิญญาณดวงนั้นยังคงตามหลอกหลอนน้องโต้งอยู่ จนเขารู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยเหลือตัวเอง ให้หลุดพ้นจากเรื่องนี้สักที วิญญาณอาฆาตแค้นที่อยู่ดีๆ เสื้อผ้าของตัวเองก็ต้องตกไปเป็นของคนอื่น และนี่เป็นศพเดียวที่หวงเสื้อผ้าของตัวเองมาก ไม่ว่าใครจะเอาเสื้อผ้าของเขาไปใส่ตอนมีชีวิตอยู่ เขาจะด่าเสียให้หาย เพราะเป็นของที่เขาชอบและสะสมไว้ เพื่อนๆที่เห็นหรือเจอก็มักจะแอบหรือหยิบไป แต่เขาก็จะชั่งน้ำหนักให้รู้ว่าน้ำหนักของที่สะสมไปไม่เคยลดลงจากนี้เลย เรื่องราวที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น น้องโต้งเริ่มป่วยลงเรื่อยๆ เพราะวิญญาณสองตนนี้ตามติดไม่ลดละตามอย่างไม่ให้ผุดไม่เกิด หลวงพ่อจึงปรึกษาพระเกจิรูปหนึ่งที่โด่งดังมากในจังหวัดระยอง ซึ่งมีลูกศิษย์ลูกหานับแสนนับหมื่นคน ท่านเดินทางมาที่วัดแห่งนั้น ทันทีที่หลวงพ่อเห็นน้องโต้ง ท่านก็ทักขึ้นว่า เอ๋ ไม่ได้ตั้งใจก็ไม่ได้ตั้งใจ ต้องมารับเคราะห์แบบนี้ด้วยเหรอโยม แบบนี้โยมก็ทำได้ด้วยเหรอ น้องโต้งพลางยิ้มเล็กน้อยว่า หลวงพ่อครับ ได้ทุกอย่างยกเว้นเรื่องผีครับหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ได้แต่อมยิ้ม ลูบศีรษะน้องโต้ง และบริกรรมคาถาสักพัก อาการแปลกๆของน้องโต้งก็หายไป ราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ราวกับเรื่องที่ผ่านมาเป็นแค่ความฝัน ถ้าเพื่อนๆเคยมีประสบการณ์เจอผี หรือเรื่องลี้ลับอะไรแบบนี้ ลองมาแชร์ในคอมเมนต์ได้นะครับ ผมอยากฟังเหมือนกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องวันผีคืนขนลุกด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ